การวิวัฒนาการของคนเรานะ
โอ้ <laughs> ขึ้นชื่อว่า Berserker ก็ต้องบวกใช่ไหมครับเว็บ
เออแต่ทำไมผมเป็นคอมมานโดทำไมต้องไปบวกด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเพื่อความอนามัย
โยนป้อมปืนไปแล้วโยนป้อมปืนไปแล้ว
ความอนามัย
ตามด้วยระเบิด
เล็งไม่โดนเลยเนี่ยเห็นว่าเจ๋งวะล่ะ
ระเบิด ระเบิดอืมถอยก่อน ไม่ไหวอะ ในภารกิจครั้งนี้เราก็จะมาปราบแก๊งเกย์นะครับซึ่งมันเป็นตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
เออ เมื่อกี้เพิ่งเจอไอ้ฮิวลูกใช่ปะ
เดี๋ยวสิ ไอ้ฮิวลูก
ไอ้ฮิวลูก
แบทแมน
แบทแมวมันชื่อแบทแมวเว้ย
พอเหอะ
ไอ้เหี้ยก็นึกว่าชื่อแบทแมน
แต่ตอนนี้รู้สึกวุ่นวายมากเลย
ชีวิตอันแสนสุข
อ้าวของหมด แป๊บซื้อของแป๊บหนึ่ง เรามาไกลแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบวกบวก
โชคดีไว้ตุน
บวกอะไรวะแป๊บซี่เหรอ
ซื้อกระสุนแบบซี่แป๊บ
โอ้เบบมึงเห็นไหมกูทำอะไรอยู่
ฮะ มึงคิดว่ากูเห็นไหม
ไม่เห็น
กูมาไกลซะขนาดนี้
เอ้ยยิงมั่ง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 
ครับเกมนี้ก็มีปืนให้เราเล่นเป็นพันชนิดเลย
เป็นพันชนิดแล้วแต่ตอนนี้ผมจะตายละ
นะสะใจ เล่น
เนื่องจากบวกเกินไป
สะใจ
เฮ้ย นาย
ครับ
นายเมื่อไหร่นายจะตายเนี่ยเมื่อไหร่นายจะซื้อกระสุนเสร็จนะนาย
มาแล้วพระเอกต้องมาตอนหลัง
ถุยเหอะพระเอกที่อะไรฆ่าจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย ยักษ์
อุ้ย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 มนุษย์โท
มาวิ่งวิ่งวิ่งมาตีตี
วิ่งตีนแตก
เฮ้ยเดี๋ยวเว็บ
ปืนกูแม่ง
ทำไมรู้สึกว่ากดอัดแป๊บเดียวแล้วมันก็อัดต่อไม่ได้วะ
ไม่รู้
นะ ตึก
มึงอะไรมากมายอะไรกับกูว่าถอยก่อน
ไม่ไม่ได้ลองดูก่อนอัดก่อน
โอ๊ยติด อู้ ฆ่ามันเร็ว
ห้าอะไรล่ะมึง
อือ โลแตก
เอ้ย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 
เออ มีพี
เนี่ยเว็บ
เอ้ยช่วยกันก่อน
อัดแป๊บเดียวแล้วมันก็อัดต่อไม่ได้
แป๊บแป๊บ อาย ฉันกำลังจะ อือหือ
Like I was gonna die.
พระเจ้าหลุยที่สิบแปดต้องฟื้นคืนชีพ
สาธุ
เฮ้ย
ถ้าคืนชีพมาตอนนี้ประเทศไทยไม่เหลือจริงๆฮะลาอาณานิคมไง
ทำไมวะ เออช่างแม่งเลย
เอ๊ะอัดต่อไม่ได้ว่ะเว็บอ่านได้แป๊บเดียว
เออ ไม่เป็นไรกูอัดอยู่
งั้นต้อง งั้นมึงอัดละกันใช่ปะ
เออ การลองคัดจอการ์ดจอของมึงจะไม่เสียเปล่าเพื่อน
ขอฝากอนาคตกูไว้กับมึงด้วย
อนาคตกูยังไม่มีเลยมึงมาฝากกับกูเนี่ยนะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกภาระเพิ่มแม่
โอ้ย ตายเลย
ไปยัง
มาไกลแล้วครับพี่
ชิบหายละ
มันยิงอะไรของกูวะเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยมันยิงอะไรของกู
โอ้ย
เฮ้ยเป็นหัว
ยิงมาดิ การต่อสู้มันต้องมีชั้นเชิงครับ
โหมัน
เราต้องให้เพื่อนเราล่อครับ โยนป้อมไปก่อนเลย
เออกูยังไม่เคยลองใช้ skill นี้เลยว่ะขอลองหน่อยละกัน ดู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 กูดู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 กูหันมาข้างหลังดิ
เยสมีปืนพกขึ้นมากระบอกเดียว
เอาตีป๊อก ชิบหายแล้ว
อืมพลาด
เอาแล้วกูจะเอามาทำไมเนี่ยศัตรูตายหมดละ
ไปครับเก็บตังค์ก่อน
วิ่ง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  skill นี้จะไม่เสียเปล่า
เพื่ออนามัยครับ
ใช้ไม่ทันอีก
มาใช้ตอนที่เอ้ยเอ้ย
รออะไรครับรอไปก็ไม่เสียเปล่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะแตก
โหแค่นี้ถึงกับปาระเบิดเลยเหรอ
โอ้ย อุ้ยเฮมีโก มึงมึงมาตีกูแล้วมึงก็วิ่งหนีนะมึงหมายความว่าไงเนี่ยอะ เอ้าไอ้ตุ๊ด
<laughs> เก็บก่อนนะแน่งชีวิตมึงอยู่ที่หลังอ่าเยี่ยม ยิงมัน
โอ้ไงเรา
ไหนไป เงินมาก่อนเพื่อนครับ
อุ้ย
พี่มาแล้ว ถึงเวลาใช้แล้วนะปุ๊บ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 
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย แป๊บปืนดราก้อนกำลัง reload ปืนดราก้อน reload เสร็จแล้ว
ถือปืนสองกระบอกนี่ถือปืนสองกระบอกมาหนึ่ง
อืม เป็นไง
หยิบหมด
ปืนดราก้อน reload reload เสร็จแล้ว
อะไรคือดราก้อนวะแมว
ปืน ปืนกระบอกสีแดงผมตั้งชื่อมันไว้
อ่ะสวัสดีดราก้อน
นี่ปืนนี้หนึ่งกระบอกบัณฑิต
ไหนวะ ช่างมันเถอะไอ้เหี้ย จะดูซิว่ามังกรจะตกสวรรค์หรือเปล่า
มันจะมีฝั่งนั้น จะเป็นยังไง โดของ
นี่
ของสำคัญกว่าเพื่อ่น
นี
ไอ้แมว
อะไรเนี่ย
ไอ้แมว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 
แมว นี่มีเลือดอยู่ข้างบนอ่ะเอาเปล่าไม่เอากูเอานะ
มันก็เอาไปเลยเอาไป
เลือดกูเต็มเอาไม่ได้ โอ้เว็บมึงจะบู๊ไปแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่อ่ะ
ดูดูกู
มัน มันคือเมพครับแอบอยู่หลังฐานตัวเองนะ เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอด
เอาไงกับกูวะเอาไงกับกูเอาไงกับกูอู้ระเบิด ถอยก่อนเว้ย
ถอยมามึงจะตายแล้ว
เชี่ยลูก มึงแม่งเกรียนมากเลย ข้างหลังเพียบ
กูต่อยกับไอ้ฮิวลูกอยู่น่ะ
ครับครับ
มึงไม่ต้องมาเอาแล้วเลือดอ่ะพอเลือดกูก็จะหมดแล้วเอ้ยกอดแตก
เออ ตายรอบที่สองแล้วนะ <laughs> มันเถื่อนอย่างว่าแถวนี้
เว็บกล้าจังวะ
โอ้โห
อยู่ยากเอ้ย
เกิดซะ ไม่ไกลมาก
ไอ้เหี้ยตีกูแล้ววิ่งหนีกูโดนมาแบบมึงละ
ตีเสร็จมึงจะวิ่งไปไหน
ไอ้เหี้ยยักษ์มาวิ่ง
น้ำวนครับนี่คือน้ำวน เพื่อนรอข้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้าจะไปช่วย
แป๊บนึงสิ
ของก่อน เพื่ออนามัยของชาติ
อ่านเอาใหม่
อู้กูนึกว่าของ อ้าวได้ของเลย โอ้ย
ทำไมช่วงนี้เจอแต่บอทเจอแต่ตัวที่มันเวลสูงกว่าเราอะ
เป็นจริงวะ ยิงดิ
เยี่ยมเอ้ยบาซูก้า
บาชูก้า
บาชูก้าแปดร้อยเยี่ยมใช้ของชอบ
ปืนของ
ดูนะเว้ยดูนะเว้ย
อุ้ย
อุ้ม ไอ้เฮียดูมึงเปลี่ยนแม็ก <laughs> ได้ใจกูมาก ปุ้ม อ๋อต้องเก็บแล้วอะไรเงี้ยเบบ
เก็บเสียงมันโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันมีบาบาชูก้าเหมือนอยู่
อู้หัวก็แตก
ตายครับ เชื่อป่ะว่ากูตาย
วิ่งก่อนละ อู้
เจอบาซูก้า
มันยิงแม่นจังวะ ไกลละ
ตายยัง
มันยิงแม่นจังวะ โอ้ help me please
Somebody help me
I you I don't want to die
กดกูกำลังไป
ลาก่อนเพื่อน แอะ
มาองแม่แอะ ได้ได้ได้จัดให้อย่างนั้นใช่
อืม เดี๋ยวเราเจอกันเพื่อน
เอ้า กูเพิ่งเกิดมาจะตายอีกแล้ว
ตัวปืนบอมอ่ะยิงโคตรแรงเลย
มันก็มีไม่ใช่เหรอเอามาใช้เลย
กูปืนงงงเลยดาก้อน
โอ้ยสัตว์ ใครตั้งชื่อให้มันวะ
เวนะ
คนตั้งก็งองแงง เสียด มังกี้ดีดากอนเหรอ
เกาะแตกอีกแล้วเกาะแตกอีกแล้ว
แต่อีกแล้ว
เอาแล้ว หมอตัวตัวกู
หายละ
เรารอว่าคงไม่แพ้ อาวุธกูแรงกว่า
กระสุนเสียกหมดเด็ก ไหนไหนไหน พวกมันตายหมดยังวะยังฮะ
อืม เอือตายแทน โอ้ยกูตายหลายรอบแล้วเนี่ย hard
กูตายไปสองรอบอะโอ้โห
hardcore อย่างกูนี่แม่งบู๊ได้ใจ
เต็มหน้า
อ่าเปลี่ยนกระสุน
ดูนะเว้ยกูจะไม่มันตาย
แล้ว
ไม่ไม่อันนี้แค่อยู่ในสถานะโคม่าเฮ้ยอย่าเพิ่งแย่งกูอย่าเพิ่งแย่งกู
อืม
ช่วยกูด้วยเดี๋ยวก่อน
มึงก็ยิงช่วยกูก่อน
ไหนวะมันมีอีกเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
เก็บได้กัน ไหนวะไอ้ตัวหนึ่ง อ๋อเห็นละกากาก
ยิงสวนมันเราดิ ใช่
อะไรวะ เนี่ยข้างล่างมีน้ำวนด้วยเหรอ ชักโครกไอ้เหี้ย ชักโครก
เฮ้ยแม่งป๊อตแม่งแอบอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวนี้กระสุนหมดไวว่ะอยากกลับไปเมืองหลักว่ะแบบ
เจอมันแล้ว มึงไม่รอดแน่ มึงป๊อตกันวะ
กระสุนงาน
มึงคิดว่ามึงจะหนีกูไปไหนฮะ มึงยิงแล้วจะหนีเหรอมึงจะชิ่งเหรอฮะ
มึงจัดการไปเลยกูขอเก็บกระสุนก่อน
อืม ยิงกูแล้วชิ่งมันไม่มี โอ้ยไปพักมือซะหน่อย โอ้โห
มือหงิกมืองอ
หนทาง นะ
แต่ละทางไอ้เหี้ยอ้วนแม่งเอาภารกิจมาดูดิขอไม่ได้เต็ม
คิดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเว้ยกูมีเกาะที่แรงกว่านั้น
อวยแฟรงค์สเต็กลูกน้องมึงเยอะไปแล้ว ไม่ถกไม่ถามเรื่องสุขภาพ
เหี้ยรวย
กระสุนเลยสักคำ
โหไอ้บูสเตอร์ไอ้เนี่ยเก่ง
ทอง
เผาไหม้
แม็กมึงกูยิงได้ตัวนึง
โหเหี้ย กูไม่ต้องแม็กว่ะ
ไม่ต้องแม็กใช่ไหม You don't wanna die
เฮ้ยเนี่ยแต่กระสุนหมดละ ไอ้มันอยู่ข้างๆกูไอ้สัสใช่ไหม
ช่วยกูก่อนเร็ว
โหกระเด็น
ยิงอะไรไม่รู้ตอนนี้ยิงไปก่อนเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดอืมกูกูเอามึงแน่กูเอามึงแน่รอกูอยู่ข้างบนนั่นแหละ
เฮ้ยของกู
เอามึงแน่
โดนแย่ง
เอาเอามึงแน่
เอ้ยตอนนี้วิตัวตัวกากๆแล้วเว้ยยิงมัน
โดนแน่ โดนเหรอ มึงยิงกูแล้วหนีใช่ไหมมันไม่ดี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  ว้าย ลูกน้องมึง
อืม
เยอะ แทบจะยากสุดเท่าที่เล่นมาเลยเนี่ย
เออแต่อนาคตก็อาจจะมีกว่านี้ฮะ ไม่ว่าอะไรไว้เพื่อความอนามัย
ปืนไม่แรงไม่รัวไม่กลเลยไม่ไม่ได้ใจเลย
เราเพิ่งเวลสิบห้าเองเว็บสิบเอ็ดสิบสองเองเนี่ยเอาอะไรมากวะ
ปืนแม่งไม่ไหวไม่ไม่ไม่เมฟอะปืนอะ
อนาคตเว้ย กูอยากให้ปืนในอาตอนโหลดมาอยู่ในกำมือเราสักกระบอกวะ
เออ
คนอาวุธตามตู้เสื้อผ้า
คนตัวผู้หญิงคนนั้นสิ เอาหมดเนี่ย
<laughs> เอาให้หมด
โอ้ยไอ
เฮ้ย เวลาเจอหีบแบบนี้นึกว่ามันมีชูเซ็ต
เอาแม่งเลย
เอ้ามันอยู่ใกล้ๆกูเนี่ย <laughs> ก็งงอยู่เสียงอะไรวะ
หนีไม่ต้องมาทางกูด้วยนะ เอาไงกับเพื่อนกูเอาไงเอาไง ยิงนะ อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง โอ้โหปืนพกมึงยิง
ฮะโห
เสียงเหมือนตดแมว ถอยถอยถอย
จะตายแล้วเนี่ยมันอ่ะกูมาด้วย อย่าแย่งกูนะจะตายแล้ว
ยิงดิ
โหมึงอ่ะ last shot
ปืนตกเต็มเลย
เตรียมเตรียมชาร์จ
เอ้ยเก็บไม่ได้
เฮ้ยเตรียมชาร์จ
<laughs> เอาไว้เอาเอาไปเลยเอาไปเลยปืนกูมันมีเต็มคลังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยแบ่งกันนะเว้ยแบ่งกันแบ่งกัน เตรียมชาร์จ
<laughs> เตรียมยัดของกัน ปืนหาเหวอะไรเต็มเลยเนี่ย ปืนดราก้อนกระสุนก็ ใกล้หมดแล้ว
มันน่าจะมีร้าน shop สักที่นะแถวนั้น
เอ้ยไอ้ตุนตุนตุนมานี่ก่อนตุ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 นมานี่ก่อน มาพักเบรกกันก่อนไหม
ไปไหนไปไหน
ไม่ไหวจริงๆพักตรงนี้ก่อนนะ
แล้วแต่
อ่ะ มึงมึงเสีย
ไอ้
โอ้โห
โอ้โหระเบิดกากๆไม่เอา
มึงให้
นี่กระสุนที่ต้องการ
มึงให้กูยิง
ไอ้นี่กระสุนที่ต้องการ
ปืนชีวภาพดราก้อนกูฟรีๆเลยเนี่ย ทิ้ง ดรอป เกมนี้รับประกันครับเล่นคนเดียวไม่หนุกต้องเล่น co-op
ไม่หนุกจริงๆเกมนี้เล่นคนเดียวไม่หนุก
มันมันไม่ hardcore เลยฮะ
เออถ้าเล่นคนเดียวไม่หนุกจริงนะเว้ย
อ่ะขอจบ part แรกไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกัน part สองครับติดต่อ bye
ต้องมีเสียง intro ตอนจบปะเนี่ยตึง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 
พอ โอเค
<laughs> พอพอพอ